สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เรื่องราวลี้ลับนี้ส่งมาจากคุณพันนะครับเขาอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ก่อนจะไปฟังเรื่องราวลี้ลับของเขา ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official ด้วยนะครับ เราไปฟังเรื่องราวของเขากันเลยครับ บ้านของผม เป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมครับ บ้านของเราเป็นบ้านสวน บ้านแต่ละหลัง ก็จะอยู่ไม่ห่างกันมากนัก ซึ่งบริเวณรอบๆบ้าน ก็จะเต็มไปด้วยเรือกสวนต้นไม้ ที่มีความร่มรื่นมากๆเลยละครับ บ้านต่างจังหวัดนั้น ก็มักจะไม่มีรั้วรอบขอบชิด เดินจากบ้านหลังหนึ่ง ไปยังบ้านอีกหลังหนึ่ง ก็จะเป็นเส้นทางเหมือนเส้นทางในสวนน่ะนะครับ ซึ่งบ้านของผมนั้น ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านของคุณตาทองกับคุณยายแก้ว ซึ่งถ้าใช้เวลาเดินหากัน ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้น ชีวิตเด็กในสวนอย่างพวกเรา เวลาจะเล่นกับเพื่อนๆนั้น เราก็จะนัดมาเจอกัน แล้วก็เดินเล่นยิงนกตกปลาไปเรื่อยๆ จากบ้านคนโน้น เดินไปยังบ้านคนนี้ ผ่านบ้านอาคนโน้น ผ่านบ้านคุณลุงคนนี้ เป็นอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านละแวกนี้ ทุกๆบ้าน ก็มักจะรู้จักมักจีกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะ บ้านของคุณตาทองและคุณยายแก้วครับ คุณตาคุณยายทั้งคู่เป็นคนใจดีมากๆและเป็นขวัญใจของเด็กๆที่นี่ครับ แม้ว่านิสัยส่วนตัวของแก จะไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่นมากเท่าไหร่ เวลาคุณตาทำสวนเสร็จ ก็จะกลับเข้าบ้านนอน โดยมีคุณยายคอยทำกับข้าวไว้ให้กินทุกวัน แกจึงไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ นอกจากจะออกไปซื้อกับข้าว ซึ่งนานๆจะออกไปครั้งหนึ่งเท่านั้น ส่วนลูกๆของแก ก็เติบโตไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว คุณตากับคุณยาย ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้กันแค่2 คน พอตกช่วงเย็นๆ คุณตาทองก็จะเปิดเพลง ประมาณว่าเป็นเพลงของครูเอื้อสุนทราภรณ์อะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับ แกเคยเล่าให้ผมฟังว่า เหตุผลที่ชอบเปิดเพลงนี้ ก็เพราะเป็นเพลงที่ใช้จีบคุณยายตั้งแต่สมัยสาวๆ และเป็นเพลงที่คุณยายแก้ว ชอบเอามากๆและจะต้องฟังเป็นประจำทุกวันนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่า คุณตากับคุณยายทั้งสองนั้น ก็มีอายุมากแล้ว อายุแกในตอนนั้น ก็น่าจะประมาณ80กว่าๆแล้วล่ะครับ คุณยายแก้ว ในช่วงหลัง สุขภาพแกไม่ค่อยดีนัก เดินไม่ค่อยจะได้ และพอมาพักหลังนี้ ก็ต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา ส่วนคุณตาก็ไม่ค่อยได้ทำสวนแล้วล่ะครับ เพราะต้องคอยปรนนิบัติ ป้อนข้าวป้อนน้ำคุณยายตลอดเวลา เป็นความรักของคนสูงวัยที่ดูอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ ผมยังจำได้ว่า บางวันผมไปนั่งเล่นที่บ้านของแก แล้วแกก็พูดคุยให้ผมฟังว่า แกพบรักกับคุณยายได้ยังไง แกยังเล่าด้วยนะครับว่า ตอนสมัยหนุ่มๆนั้น แกไม่เคยกล้าคิดที่จะจีบคุณยายเลย เพราะคุณยายเป็นลูกคนมีฐานะมากกว่าตัวเอง แต่ด้วยความที่ใกล้ชิดกัน จากการปลูกข้าวทำนา แล้วก็นำข้าวมาฝัดร่วมกันเป็นประจำ ด้วยความใกล้ชิด และพูดคุยกันถูกคอ แถมไม่พอ คุณยายก็ยังใจดี ให้คุณตายืมเงินในยามขัดสนอีกด้วย ก็เลยเป็นที่มาของความซาบซึ้งในน้ำใจกัน แล้วก็รักกันตั้งแต่วันนั้น แล้วหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครับ ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา คุณตาทองบอกว่า ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลย คุณตาบอกว่า เขายอมขัดใจพ่อแม่ มาอยู่กับคนที่มีฐานะด้อยกว่า และเราซึ่งเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่เขายอมมาอยู่ด้วยขนาดนี้ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด และสิ่งที่คุณตาสัญญา ว่าจะดูแลคุณยายให้ดีที่สุดตั้งแต่วันนั้น แกก็ยังคงรักษาคำพูด และรักษาสัญญามาจวบจนถึงทุกวันนี้ครับ ในตอนนั้น ตอนผมฟังเรื่องราวของแก ผมก็ไม่ได้รู้สึกอินสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นเด็กนะครับ แต่พอโตขึ้นมาจนเข้าใจบริบทของความรักแล้ว ผมก็รู้สึกซาบซึ้งในความรักของคุณตาคุณยายทั้งคู่ ที่ทำให้ผมมีความสุขทุกครั้ง เมื่อนึกย้อนกลับไปนะครับ แล้วในวันหนึ่ง ในช่วงปิดเทอมของผม ผมก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาด ที่ทำให้ผมขนหัวลุก และยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ในช่วงปิดภาคเรียนในครั้งนั้น ผมก็ใช้ชีวิตตามปกติของเด็กชาวบ้าน นั่นก็คือ รวมตัวกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน แล้วก็ไปวิ่งเล่น รอบๆบ้านของคุณตาทองและคุณยายแก้วเหมือนเคย แต่ในครั้งนี้ จากคุณตาทองที่เคยมีจิตใจดี และมีความรักเด็กทุกๆคนในละแวกนั้น กลับกลายเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ เหตุการณ์มีอยู่ว่า ผมไปวิ่งเล่นรอบๆบ้านของแกเหมือนปกติทุกวัน แต่ครั้งนี้ แกเดินออกมาจากบ้าน และตะโกนไล่พวกผมดังสนั่นเลยครับ จะไปเล่นที่ไหนก็ไป วันหลังอย่ามาเล่นแถวนี้อีกนะ ยายเขาหลับอยู่ พวกเอ็งเล่นกันเสียงดังมาก เดี๋ยวแกก็ตื่นขึ้นมาพอดี ไอ้พัน พาเพื่อนไปเล่นตรงอื่นไป สิ่งที่ผมได้ยิน สร้างความแปลกใจให้กับผมเป็นอย่างมากครับ เพราะมันไม่เหมือนกับคุณตาทอง ที่ผมเคยรู้จักเลยครับ ที่ทุกครั้ง ถ้ามีเด็กๆมาวิ่งเล่นรอบบ้าน ถ้าหากเป็นช่วงที่แกปลูกผลไม้ แกก็จะเรียกเด็กๆให้มากินผลไม้ในบ้าน แต่คราวนี้ นอกจากไม่เรียกแล้ว แกยังไล่เหมือนกับพวกเราเป็นหมูเป็นหมา แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับ เพราะคิดว่า คุณยายก็คงป่วยหนัก และต้องการจะพักผ่อนจริงๆและพวกเรา ก็เล่นกันเสียงดังเอะอะจริงๆด้วยล่ะครับ มันก็คงเป็นการไปรบกวนภรรยาของแกเป็นแน่แท้ หลังจากวันนั้น ทุกอย่าง ก็เป็นเหมือนวันปิดเทอมของพวกเราตามปกติแล้วครับ พวกเราวิ่งเล่นไล่จับ พอวิ่งผ่านมาถึงบ้านของคุณตาทอง คุณตา แกก็ออกมาตะโกนไล่เหมือนเคย แต่คราวนี้ พวกเราไม่ได้อยู่ฟังคุณตาออกมาด่าจนจบนะครับ แค่โผล่หน้าออกมาตะโกนนิดเดียว พวกเราก็วิ่งแนบแล้วล่ะครับ แต่พอตกเย็นนี่สิครับ สิ่งที่ทำให้ผมและเพื่อนๆอีก3คน มีความรู้สึกถึงความแปลกประหลาด นั่นก็คือ ตอนนั้น น่าจะเป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆ ขณะที่พวกเรากำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ในระหว่างทางเดินในสวน ที่จะต้องผ่านบ้านของคุณตาทอง เราก็ได้ยินเสียงเพลงสุนทราภรณ์ เพลงที่พวกเราคุ้นเคย ดังแว่วมาจากหน้าต่างบ้านของคุณตาเหมือนเช่นทุกวันครับ เสียงเพลงนั้น เป็นเพลงที่คุ้นเคยเหมือนกับทุกวัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ พวกเราทั้ง4คน มองเห็นคุณยายแก้ว เดินอยู่ในบ้าน ท่าทางเหมือนกับว่า กำลังทำกับข้าว หรือกำลังทำอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ตอนแรก ก็ดูเหมือนเหตุการณ์จะเป็นปกติดี พวกเราก็เลยเดินเข้าไป แต่ก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้ตัวบ้านสักเท่าไหร่นะครับ ยืนอยู่ห่างประมาณ 10-20 เมตร และผม ก็ตะโกนทักคุณยายแก้วออกไป ตามประสาคนที่คุ้นเคยกันนะครับ ยายแก้ว สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรกินกันนะคุณยาย หลังจากที่ผมถามไป มันก็ทำให้พวกผมทั้ง4คนถึงกับยืนอึ้งครับ เพราะแทนที่คุณยายจะตอบมา แต่แกกลับทำเหมือนไม่ได้ยินพวกเราเลย ไม่สนใจ แถมยังก้มหน้าก้มตาทำกับข้าวอยู่อย่างนั้น เหมือนกับพวกเราเป็นอากาศธาตุที่ไม่มีตัวตน หลังจากนั้น ผมก็ไม่กล้าถามอะไรต่ออีกเลยครับ เพราะเมื่อเหลือบตามองไปอีกทางหนึ่ง ก็เห็นคุณตาทอง กำลังเดินมาทางพวกเราพอดี พวกเรา4คน ก็เลยเผ่นแนบเลยครับ และในระหว่างทาง ที่พวกเราเดินกลับบ้าน ในหัวของผม ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า ทำไมคุณตาทองและคุณยายแก้ว ถึงได้เปลี่ยนไปเหมือนคนละคน จากคุณตาคุณยายที่ใจดี กลายเป็นคุณตาคุณยายที่ดูดุ และทำเหมือนเป็นคนไม่รู้จักกันซะอย่างนั้น อะไร ถึงทำให้แกเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แล้วก็มีความคิดหนึ่ง ที่แวบขึ้นมาในหัว และความคิดนั้น มันก็ทำให้ผมถึงกับต้องหยุดเดินเลยครับ เฮ้ยไอ้พัน มึงเป็นไรวะเนี่ย หยุดเดินทำไมวะ เฮ้ยพวกมึงจำได้ป่ะวะ ว่าก่อนหน้านี้ ยายแก้วเขานอนป่วยอ่ะ เป็นอัมพาตเดินไม่ได้มาเกือบเดือนแล้วนะเว้ย แล้วทำไมจู่ๆแกลุกขึ้นมาเดินปลอเลยวะ หลังจากผมพูดจบ เพื่อนๆผมทั้ง3คนก็หยุดนิ่ง และเมื่อพวกมันย้อนกลับไปคิดดีๆในสิ่งที่ผมพูด มันก็เป็นเรื่องจริงนี่นา และทำให้ทุกคน ก็แปลกใจเช่นเดียวกับผมครับ เออจริงด้วยว่ะ หรือว่าแกหายแล้วไอ้พัน อย่าคิดมากเลยว่ะ รีบกลับบ้านเราดีกว่า แล้วหลังจากนั้น เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านตามปกติครับ วันต่อมา ในช่วงเช้าตรู่ หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาตักบาตรกับแม่ตอนเช้า ผมก็เหลือบไปเห็นว่า บนถนนในสวนข้างบ้านผม ผมเห็นคุณตาทอง แกกำลังปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าว แต่ในวันนี้ กลับมีคุณยายแก้ว ซ้อนท้ายแกไปด้วย ผมพยายามจะไม่คิดอะไร แต่ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจขึ้นมา ความสงสัยใคร่รู้ในใจเล็กๆของผมก็เกิดขึ้นว่า คุณตาทองกับคุณยายแก้ว จะต้องมีอะไรแน่ๆ ถึงได้มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปมากมายแบบนี้ เพื่อพิสูจน์ความเชื่อของผม หลังจากที่เห็นคุณตาคุณยายทั้งสอง ปั่นจักรยานออกจากบ้านไป ผมก็เลยแอบเข้าไปส่องที่บ้านแกครับ และสิ่งที่ทำให้ผมต้องตกใจ และแปลกใจมากขึ้นไปอีกก็คือ ในขณะที่ผมแอบมอง ลอดหน้าต่างจากข้างนอก เข้าไปภายในบ้านของคุณตาคุณยาย สิ่งที่ผมเห็น และทำให้ผมต้องตกใจ และแปลกใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ คุณยายแก้ว ยังคงนอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงของแก มันทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ และความประหลาดใจนี้ ก็เกิดคำถามขึ้นในใจผมว่า อ้าว แล้วที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานคุณตาออกไปเมื่อกี้ เป็นใครกันวะ ผมพยายามบอกตัวเองว่า ผมคงตาฝาดไปเอง หรือไม่ก็คงเป็นเมียใหม่ของคุณตาหรือเปล่า คุณตาถึงได้มีพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปจากเดิมมากมายแบบนี้ คิดไปคิดมาก็อดตำหนิตัวเองไม่ได้นะครับ ที่มีจิตใจคิดอกุศลออกไปแบบนั้น แต่ก็อดเก็บความสงสัยไว้ในใจไม่ได้ และในช่วงวันสองวันนั้นเอง ผมก็เริ่มได้ยินผู้คนในชุมชน พูดถึงความแปลก และพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคุณตาทองมากขึ้น เช่น พักนี้ ตาทองแกเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่พูดคุยกับใคร แถมใครๆ ก็เข้าไปใกล้ๆบ้านไม่ได้ หลายคนก็บ่นว่า แกคงแก่ แล้วก็เป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่า หรือไม่บางที แกก็เครียดที่เมียป่วยหนัก แล้วก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็เอาเถอะครับ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ผมในฐานะที่เคยรู้จักคุณตาทองเป็นอย่างดี ผมก็ไม่เชื่อว่า คุณตาจะเปลี่ยนไป หรือว่าป่วย ตามแบบที่ชาวบ้านเขานินทาหรอกนะครับ ผมคิดว่า แกคงรักยายแก้วมาก และคงไม่อยากให้ใครไปรบกวน หรือว่าเกรงใจคนอื่น ไม่กล้าไปขอความช่วยเหลือใครมากกว่า ก็เลยเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ชอบให้ใครมาอยู่ใกล้ๆบ้านแก คิดไปในทางที่ดีแบบนั้นนะครับ แต่ในช่วงเย็นของวันวันหนึ่ง เวลาประมาณทุ่มกว่าๆไอ้ผม ก็ทำตัวเป็นนักสืบประจำหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับ ในฐานะที่มีบ้าน อยู่ใกล้กับบ้านตาทองมากที่สุด ผมก็เลยย่องไปส่องที่บ้านแกอีกครั้ง ในบ้าน ที่มีแสงไฟสลัวๆนั้น คราวนี้ ผมเห็นว่ายายแก้ว กำลังเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน เหมือนกำลังทำกับข้าวเตรียมไว้ให้กับตาทอง ซึ่งก็เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมานะครับ และแน่นอนว่า เสียงเพลงสุนทราภรณ์ ก็ยังคงดังก้องแว่วมาตามสายลมเหมือนเคย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือ นอกจากภาพ ที่แปลกใจว่าทำไมยายแก้ว ถึงได้เดินไปเดินมาได้อย่างคล่องแคล่ว เหมือนกับคนที่ไม่เคยมีปัญหาสุขภาพอะไรเลย ทั้งที่เมื่อเดือนก่อน แกเป็นอัมพาต ลุกขึ้นมานั่งก็ยังลำบากต้องคอยประคับประคองป้อนน้ำป้อนอาหารตลอดเวลา และสิ่งที่ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผมว่านั่นก็คือ กลิ่นสาบเหม็นคละคลุ้ง ที่ลอยมาเตะจมูกผมอย่างแรง เหมือนกับว่า จะต้องมีสัตว์อะไรตายเน่าเฟะในสวนแถวนี้อย่างแน่นอน แต่ถึงแม้กลิ่นจะเหม็น แต่ด้วยความที่ผมอยากรู้อยากเห็น ผมก็พยายามขยับเข้าไปใกล้บ้านตาทองในอีกระดับหนึ่ง แล้วก็เดินไปยังจุด ที่ผมจะสามารถมองเห็นหน้าต่างห้องนอนของตาทองได้ และเมื่อผมไปถึงจุดนั้น ผมแอบอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง และเมื่อมองผ่านแสงไฟสลัวๆเข้าไปในห้องนอนของตาทอง สิ่งที่ผมเห็น ก็ทำให้ผมต้องตกตะลึง ตาค้าง แล้วก็ถึงกับเข่าอ่อนเลยทีเดียวละครับ เพราะภาพที่ผมเห็นก็คือ ภาพของตาทอง กำลังกอดผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในอ้อมกอดของเขา ซึ่งถ้ามองจากด้านหลัง ผู้หญิงคนนั้น ก็ดูเหมือนคุณยายแก้วอย่างไม่มีผิดเพี้ยน แต่คุณยายแก้ว ที่ตาทองกำลังกอดอยู่นั้น ก็ดูเหมือนคนที่นอนหลับและไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ส่วนตาทอง ก็ประคองโอบเธอไว้ในอ้อมกอด แล้วปากก็คลอเพลงสุนทราภรณ์ไปด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่คุณยายชอบมากที่สุดนั่นเอง แล้วคุณยายแก้ว ที่ผมเห็นเดินไปเดินมาอยู่หลังบ้านก่อนหน้านี้ล่ะเป็นใครกัน เชื่อไหมครับ ว่าในตอนนั้น ผมถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว ร่างกายเย็นเฉียบ หน้าชา หัวใจของผม เหมือนตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับ แล้วหลังจากนั้น ผมก็รีบวิ่งออกจากบ้านของคุณตาคุณยายทันที ผมกลับมาที่บ้าน โดยที่ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะว่ากลัวคุณพ่อคุณแม่ของผมว่าจะไปยุ่งเรื่องราวของบ้านคนอื่นทำไมกัน แต่ทั้งคืนในคืนนั้น ผมแทบจะนอนไม่หลับเลยล่ะครับ และพอตื่นขึ้นมาสายๆในวันรุ่งขึ้น เรื่องราวทั้งหมด ก็ปรากฏความจริงขึ้นมาครับ เพราะสายวันนั้น พอผมเดินออกมาจากบ้าน ภาพที่ปรากฏตรงหน้าผมก็คือ ผู้คนจำนวนมาก พร้อมด้วยรถมูลนิธิต่างๆรวมถึงท่านนายกอบต.และผู้คนในหมู่บ้านมากมาย มายืนรวมตัวกันที่หน้าบ้านของคุณตาทองและคุณยายแก้วเต็มไปหมดเลยครับ ผมจึงเดินเข้าไปหาพ่อ และแม่ของผมซึ่งอยู่ตรงนั้นด้วย และถามเขา ว่านี่มันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น พ่อกับแม่ของผมบอกว่า คุณยายแก้ว แกเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้วครับ แต่คุณตาทอง แกไม่ยอมปริปากบอกใครเลย และไม่ยอมเคลื่อนย้ายศพคุณยายแก้วไปไหน เพราะคุณตายังคงรัก และทำใจไม่ได้ที่คุณยายแก้ว ที่เคยอยู่ด้วยกันมากว่า60 ปี จะจากกันไปแบบนี้ และตัวแก ก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับร่างไร้วิญญาณของคุณยาย และนอนด้วยกันในมุ้งทุกคืนมาหลายเดือนแล้ว จนร่างของคุณยายนั้น เน่าเฟะ เหลือแต่กระดูก และนั่นจึงเป็นที่มา ที่แกไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้บ้านของแกเลย ในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา จนเรื่องนี้ รู้ไปถึงหูท่านนายกอบต.เมื่อวานนี้ เขาก็เลยมาเจรจากับคุณตา เพื่อขอนำศพของคุณยายแก้ว มาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป หลังจากที่ผมฟังคุณพ่อคุณแม่ของผมเล่าจบ ผมนี่แทบจะเป็นลมล้มพับไปเลยครับ เพราะถ้าหากคุณยายแก้ว เสียชีวิตมาหลายเดือนแล้ว เมื่อ 2-3 วันก่อน ที่ผมเห็นแกเดินไปเดินมาอยู่ในครัว ทำท่าเหมือนทำกับข้าวให้คุณตากิน มันคืออะไรกัน แล้ววันที่ผมเห็นคุณยาย ซ้อนท้ายจักรยานของคุณตาออกไปตลาด สิ่งที่ผมเห็นในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้ มันต้องเป็นดวงวิญญาณของคุณยายแน่ๆ ที่ยังคงผูกพันอยู่กับบ้านหลังนี้ และยังคงรักคุณตาไม่เสื่อมคลายเช่นเดียวกัน ดวงวิญญาณของแก จึงไม่หลุดพ้นไปไหน และยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ แล้วหลังจากงานสวดอภิธรรมศพของคุณยายแก้วเสร็จสิ้นลง ผมก็ไม่เคยได้พบกับคุณตาทองอีกเลย และเรื่องราวความรักแท้ ที่ความตายมิอาจพราก ของคุณตาทองกับคุณยายแก้วนี้ มันก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผม จากวันนี้ และจะอยู่ตลอดไปเลยล่ะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของผมครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพันธ์เป็นอย่างมากนะครับ ที่ส่งเรื่องราวความรักอันสุดแสนประทับใจนี้ให้กับเรา คุณพันธ์บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เขาได้มีการปรับเปลี่ยนเหตุการณ์บางอย่างเพื่อความบันเทิงมากขึ้น และได้ปรับเปลี่ยนชื่อตัวละคร ก็เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟัง ต้องการจะแชร์เรื่องราวเหล่านี้ ก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะครับ ทางคอมเมนต์ใต้คลิป หรือแอดไลน์ทาง QR Code ในโพสต์ของ Community ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชอบคอนเทนต์ในช่องของผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับ ก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ